สวัสดีครับพบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับ ก๊อฟนะครับพามาอัปเดตนะครับบ้านที่อยู่ ตำบลสุมเส้านะครับอำเภอ เมืองหรือเปล่าอำเภออำเภอเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับเป็นบ้าน บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับทรงปั้นหยานะครับ มีต่อเติมนิดหน่อยครับ ต่อเติมหลังคาระเบียงนะครับแล้วก็ ในส่วนหลังบ้านก็ยังไม่ต่อเติมนะ
หลังนี้ร้อยห้าตารางวา
หลังนี้นะครับขนาดพื้นที่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าตารางวานะ ห้าตารางเมตรไม่ใช่ตารางวาเออหนึ่งร้อยห้าตารางเมตร นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ฉาบผนังนะครับ ฉาบผนัง นี่ครับ ผนังงานฉาบ ในช่วงของงานฉาบแล้วก็งานหลังคา ช่างก็ฉาบมันใช้เครื่องฉาบนะครับเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องฉาบเดี๋ยวพาชมรอบบ้านครับว่าเป็น แบบไหนยังไงนะครับในบ้านนี้ก็เดินเข้ามานะครับพบกับ ห้องโถงครับขนาดกลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับเป็นบริเวณห้องโถง ห้องโถงก็นั่งดูทีวีฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นทีวีนะเราก็จะเดินสายเดินอะไรไว้ฝั่งนี้จะเป็นโซฟานะครับ โซฟาเดินเข้ามาครับจะพบกับนี่ อันนี้จะเป็นห้องนอนสามห้องนอนบริเวณนี้นะครับห้องนอนที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ อ่า เป็นแบบกระทัดรัดแต่ว่าฟังก์ชันครบนะครับบ้านหลังนี้ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะเห็นหลังแค่นี้ครับได้ถึงสามห้องนอนเลยอันนี้ห้องนอนที่สองก็ใหญ่พอสมควรเนาะเห็นไหมไม่เล็กนะห้องนอนคือนอนได้สบายๆครับใหญ่ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมอยู่บริเวณนี้ครับห้องสวัสดีครับห้องน้ำสองอันจะติดกันนะครับ ห้องน้ำจะมีห้องน้ำหนึ่งกับห้องน้ำสองห้องน้ำนี้จะอยู่ในบริเวณห้องน้ำห้องนอนนะครับ อันนี้คือมีปิดประตูปิดไว้แล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนขนาดเท่ากันเลยห้องน้ำสองห้องนี้ติดกันนะครับ อันนี้คือห้องนอนหลักครับอยู่บริเวณหน้าบ้านห้องนอนหลักจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ขนาดก็พอดีครับกระทัดรัดไม่ใหญ่ไม่เล็กมากเพราะพื้นที่ใช้สอยในบ้านก็หนึ่งร้อยห้าใช่ไหมพี่หนึ่งร้อยห้าตารางเมตร ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กครับหลังนี้แต่ว่ามีของมีครบก็โอเคแล้วผมว่านะ บ้านรวมทุกอย่างมีครบทุกอย่างเลย มีระเบียงขนาดใหญ่ด้วยด้านหน้า นี่เป็นส่วนต่อเติมนะครับนี่ เป็นระเบียงด้านหน้าบ้าน มีหลังคาแล้วก็นั่งทานอาหารตอนเย็นนะครับทำกับข้าว ที่ครัวตรงนี้ครับนี่เป็นบริเวณครัวนะพี่นี่ เป็นบริเวณครัวทำกับข้าวเสร็จปุ๊บยื่นออกมาอย่างนี้ได้เลยครับนี่ นี่มันหน้าต่างอ่าปูเสื่อหรือว่าตั้งโต๊ะนั่งกินข้าวตรงนี้ได้สบายๆครอบครัวแบบ feel แบบ อ่า feel บ้านๆแบบอบอุ่นนิดนึงนะครับตรงนี้ ห้องครัวก็ใหญ่นะห้องครัวพอๆห้องนอนนะครับใหญ่มากเลย
กลางลงคลองอยู่
นี่ครับ ตอนนี้ก็ฉาบภายในเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ฉาบภายนอกอยู่ ตอนนี้ภายในก็ฉาบเสร็จแล้วเดี๋ยวภายนอก งานค่อนข้างเรียบเลยครับฉาบเรียบอันนี้ยังเรียบไม่พอนะต้องเอาสีมา skim อีกเรียบกว่าเดิมอีกแค่นี้แค่นี้ก็เรียบแล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวผมพาทางนี้เดินมาฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าช่างเดี๋ยวสีเอ้ยเดี๋ยวปูนมันหยดใส่หัวเรา วันนี้เละเหมือนกันพี่ไปเราเดินไป มันออกทางไหนได้อีกออกทางนี้ได้
เดี๋ยววันนี้หาไม่ช่างกี่คนเอาเสื้อมาแจกช่างด้วย
อืมเดี๋ยวนี้เราเสื้อมาแจกช่างด้วยนะครับเรามีเสื้อทีมงานนะครับ เสื้อให้ช่างทำงาน นี่ครับบริเวณเสาโชว์ก็จะมีตรงนี้ครับ เสาตรงนี้เป็นก่อเป็นเสาโชว์ ช่างทำการปาดบล็อกแล้วก็ เอามาทำเสาโชว์บริเวณนี้ครับ เสาโชว์นี่ก็ส่วนใหญ่เห็นที่เห็นทั่วไปเขาจะติดหินกาบนะครับ ติดเป็นหินกาบถ้าไม่เอาหินกาบก็กระเบื้องลายเป็นลายตารางลายอะไรก็ได้ครับก็สวยไปอีกแบบนะ ด้านล่างนี้เราก็วางกันปลวกไว้นะครับด้านล่าง ใต้บ้าน มันจะเป็นยกสูงนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่โปร่งๆ นี่ครับเหลือฉาบภายนอกอีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วนี่ฉาบวันสองวันก็เสร็จแล้วครับ ฉาบวันนี้ก็ ไปได้เยอะแล้วครับนี่ นี่ครับช่างก็รุมฉาบ ด้านหลังนะครับ แผงค่อนข้างใหญ่นะด้านหลัง ช่วยกันฉาบ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องขัดนะครับ นี่ตอนแรกเราก็จะใช้เครื่องขัด ขัดผิวฉาบก่อนใช้เครื่องนี้จะทำให้มันเรียบมากขึ้นนะครับนี่พอใช้เครื่องปุ๊บเราก็ ฟองน้ำครับใส่ชุบน้ำนิดนึงครับ ขัดขัดเพื่อให้มันเรียบกว่าเดิม นี่เวลาใช้นี้เกลี่ยหน้ามันจะช่วยได้เยอะเลยนะ เครื่องนี้ช่วยได้เยอะมาก เนี่ยพอแล้วก็ไปอย่างเงี้ยขั้นตอนต่อไปก็เอาอันนี้ชุบน้ำฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็มาขัดอีกทีนึง เนี่ยเรียบกริบเลยครับเนี่ย บ้านหลังนี้ยกสูงห้าขั้นนะครับบันได มีบันไดยกสูงห้าขั้น โอ้ฉาบเนียนกริบเลย เห็นไหมเงียบไหมเงียบไหมดูใกล้ๆ
ลงฟอง
อ่าดูใกล้ๆ เข้าไปดูใกล้เลยพี่นี่อันนี้คือขัดเสร็จแล้วมันจะเรียบไหม โคตรเรียบเลยเนาะ นี่ครับต่อไปก็พอฉาบเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวฝ้าเข้านะครับคราวนี้งานฝ้าช่างฝ้าก็จะมาเข้าทำฝ้าระแนงช่างฝ้าวันเดียวก็เสร็จแล้วครับ ทำวันเดียวเสร็จ นี่ใช้ไม้กวาดด้วยกวาดอีกทีนึง กลัวไม่เรียบ <laughs> กลัวฝุ่น ปูนพอไหมเนี่ย สูสี อ๋อมีข้างหน้านั่นปะ พรุ่งนี้เสร็จแล้วเนี่ยนิดเดียว อืมก็ช่างบอกว่าพรุ่งนี้นะครับเรียบร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพรุ่งนี้ฉาบเสร็จเลย ฉาบเสร็จส่งงานครับ แล้วก็ไปหน้างานอื่นต่อครับช่างนี่นี่ฉาบเสร็จแล้วเหลือแค่แหน่งนี้เหลือฝั่งนู้นมั้ง หลังนี้นะครับงบประมาณก่อสร้างก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่ที่ เรารับตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับถ้าร้อยตารางเมตรก็ประมาณล้านหกล้านหักล้านหกล้านหกอะไรเงี้ยรวมต่อเติมก็ประมาณล้านเจ็ดครับไม่ถึงสองล้านนะครับหลังนี้นะ แต่ว่าได้หลังใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ครบครันทุกอย่างมีทั้งห้องนอนสามห้องด้วยห้องน้ำสองห้องด้วยแล้วมีห้องครัวได้ระเบียงนะครับประมาณล้านไม่ถึงสองล้านเลยคุ้มไหมหลังนี้ ถ้าเราไปซื้อบ้านเองเนี่ยไม่ได้ครับแบบนี้ สมัยนี้บ้านในเมืองก็โอ้ยไปสามหมดแล้วครับสองหายากมากครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะพามาชมการฉาบนิดหน่อยครับเบื้องต้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปคุยกับช่างก่อนนะครับพอดีเพิ่งมาถึงเราก็ถ่ายทำเลยอ่ะวันนี้นะครับก็ฝากบ้านหลังนี้ไว้เนี่ยนะครับอยู่แถวสุมเส้าสุมเส้าครับจังหวัดอุดรธานีนะใครอยู่บริเวณอำเภอเพ็ญหรือว่าแถวแถวบริเวณนี้ครับบ้านดุงอะไรแวะมาดูได้ครับหน้างานที่บ้านดุงเราก็มีนะอ่าแวะไปดูที่บ้านดุงได้ อ่าแล้วก็ก็นี่ครับประมาณนี้แหละงานฉาบงานอะไร ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับก็พาชมเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีคลิปอะไรรอติดตามชมนะครับ
เดี๋ยวเอาเสื้อไปแจกช่างก่อนเอาไปเอาเสื้อก่อนไปเสื้อก่อน
วันนี้ เดี๋ยวขอ เสื้อไปแจกช่าง
มีไม่กี่ช่างมีกี่คน
ช่างมี
หยิบไปมัดหนึ่งก็ได้
ห้าคน
มัดละสิบตัว
อันนี้เป็นเสื้อทีมงานเรานะครับ ข้างหลังจะเขียนว่า เฮียเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับเจ้าของบริษัทนะ ของเฮียเฟิร์ส
ร่มด้วย
ร่มเขียนพอละ สามสี่อันจะหมดแล้วนะร่ม ครบทุกคนยังวะ นี่ครับเราก็จะมีอย่างเงี้ยให้ช่างตลอดตลอดครับ ประมาณสองสามเดือนครั้งเพราะว่าเสื้อนี้มันก็ใส่ได้แป๊บเดียวมันก็เก่าแล้วครับ เพราะช่างเขาใส่ใส่ทำงานหนักไง ร่มนี้เป็นพิเศษมา ที่ผมชอบใส่ในแต่ละคลิปเนี่ยมันจะบังแดดได้ดีมากนะครับ มันเป็นหมวกร่มมันเป็นหมวกร่มเราไปทางนี้ดีกว่า ดูข้างบ้านด้วย นี่ฝั่งนี้เหลือหนึ่งสองสามแผง ก็เสร็จละ พรุ่งนี้เสร็จ นี่พวกนี้เราก็จะมีการเดินถังแซกเดินอะไรไว้นะครับ ถังแซกถังบำบัดน้ำถังน้ำซึมอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ตามบ้านนะครับมันจะไม่มี เนี่ยท่อปลวกนะพี่ เออนี่ ท่อฉีดปลวก เอาเสื้อเสื้อ นี่หมวกใส่เป็นว่าหมวก
หมวก หมวกหรือร่ม
หมวกล่มไหม ทางเลยเนี่ยใส่เงี้ย เนี่ย กันแดดนะ
โอ้ยคือตบว่าตาห้อนเถอะเนาะ
เฮ้ยบุร้อนหรอมีกันนี่ฮะ
ร้อนเลยเนาะ
เอา
เอาไปทำโครงสร้างแล้ว
เออดีขึ้นอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ แจกเรียบร้อยแล้ว ฝนจะตกได้ปะเดี๋ยว พอแล้วลาแล้ว